这个是警摩托。这啥车？哇，这俩警察有点帅呀！
Thank you.
铁子们，他他说我可以坐警车一起走。Thank you。天呐，我这辈子第一次坐警车，我去，真的是一点都不堵车。
ในส่วนของการตรวจสอบจากคลิปที่ปรากฏสองสามวันที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของ ตำรวจท่องเที่ยวเราได้มีพบนะครับในดาบตำรวจคนหนึ่งเพิ่มเติมนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ตำรวจท่องเที่ยวจะมีสองนาย นะครับ ในส่วนของเพิ่มเติมนายที่ พบว่าคนนี้เป็นคนที่นายตำรวจท่านนี้เป็นคนประสานงานกับทาง ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ รู้จักกับกลุ่มสองแม่ลูกที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็จะได้รับการติดต่อจาก คนไทยคนหนึ่งนะครับ ติดต่อมายัง นายดาบตำรวจท่องเที่ยวท่านนี้ นายดาบท่านนี้ก็ วันนั้นไม่ว่าง ก็เลยโทรศัพท์ ให้ทาง ร้อยตำรวจเอกสมพลเป็นผู้ รับหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวดังกล่าวเนี่ยเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า ทางบช.ท่องเที่ยวนะครับ ได้ เรียกเข้าประจำสปก.แล้ว แล้วก็ได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไว้แล้วด้วยนะครับ ในส่วนของ ข้าราชการตำรวจสองนายที่เป็นสังกัดบกจร นะครับ ในส่วนของบชน.นั้นได้เตรียมการในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหา ในเรื่องของพรบจราจรทางบก แล้วก็พรบ เครื่องหมายราชการนะครับ ในเรื่องของการเอาไซเรนมาติดที่รถนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายราชการติดที่รถด้วย ตรงจุดนี้ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็จะดำเนินการในส่วนที่อาจจะเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นในปรากฏที่คลิปวันนั้นนะครับ ในส่วนสรุปเบื้องต้นเพื่อ ตั้งนะครับกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงที่จะทำให้สามารถลงโทษในทางวินัย แล้วก็ลงโทษในทางอาญาได้ต่อไปนะครับ
ส่วนบุคคลที่ระบุว่าว่าเป็นประชาชนทั่วทั่วไปเนี่ยตรงนี้เราต้องดำเนินคดีหรือว่าจะต้องมีการเรียกมาสอบหรือว่าต้องยังไงต่อกับบุคคลดังกล่าวนะ
ผมคิดว่าบุคคลดังกล่าวคงต้องต้องเชิญนะครับ เชิญมาให้ปากคำแล้วก็เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันครบถ้วนก็ต้องเชิญมานะครับ
เป็นใครฮะเป็นคนที่ทำงานอยู่กับ รัฐมนตรีหรือว่าเป็นพวก บริษัททัวร์ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นนะครับ จากเรื่องของการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยคือไปรู้จักที่งานงานหนึ่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับ ได้รู้จักกับทางรถนำนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนแล้วก็แลกเบอร์กันไว้ แล้วก็มีงานก็เลยติดต่อมา
แล้วเหตุใด ผู้ชายคนดังกล่าวรู้จักท่องนักท่องเที่ยวชาวจีนฮะ
ครับตรงนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่อาจจะเชิญมานะครับ ในเรื่องของการ ให้ถ้อยคำหรือว่าเชิญมาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องราวที่นักรู้จักนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างไรก็คงต้องต้องต้องพิสูจน์กันต่อไป
แล้วการรับเงินในวันดังกล่าวเนี่ยมันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงไหมว่าเป็นเงิน เจ็ดพัน หรือว่าเงินสองร้อยตามที่คลิประบุฮะ
เงินสองร้อยแจ้งว่าเออเป็นเป็นเหมือนกับเป็นค่าทางด่วนนะครับ แต่เรื่องเงิน เจ็ดพัน เนี่ยคงคงเดี๋ยวขอดูรายละเอียดใน ในเรื่องของการให้ปากคำอีกครั้ง
ส่วนไอ้ทรัพย์ในส่วนตรงนี้ไหมทรัพย์ที่แปลเป็นไทยอ่ะ
ในส่วนที่ทรัพย์ที่แปลเป็นไทยนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวของ นักท่องเที่ยวเองนะครับ ก็ กรรมการมีแนวคิดว่าน่าต้องอาจต้องเชิญมาให้ถ้อยคำเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนน่ะยังอยู่ในเมืองไทยไหมครับ
ยังอยู่ครับ
มีโอกาสที่เราจะต้องเชิญมาไหมเนื่องจากทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจและประเทศไทยเสียหาย
ก็มีโอกาสครับ
ตรงนี้
จะสอบจะสอบถึงประเด็นที่ว่าตำรวจเรียกรับหรือว่าให้โดยเสน่หา ถึงประเด็นนี้ได้ไหมครับ
คือคือในในในเรื่องของประเด็นทุกอย่างนะครับ ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผบตรท่านได้สั่งการตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็นคลิปอยู่แล้วนะครับ ว่าให้จเรตำรวจเนี่ยสอบถึงประเด็นให้ครบทุกมิติในเรื่องของการเรียกรับในเรื่องของวิธีการ แล้วก็ทำมากี่ครั้ง แล้วก็ได้ทำมาในลักษณะของการรูปแบบของบริษัทหรือประสานงานกับคนนอกอย่างไรเนี่ยยังไงก็คงต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
กลุ่มตำรวจกลุ่มดังกล่าวเนี่ยปกติเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยงานไหนและทำงานให้กับใครยังไงฮะถึงได้มีรถนำขบวนเป็นชุดได้
จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสังกัดบกจรอยู่แล้วนะครับ บกจรก็จะเป็นเรื่องของการจราจรเรื่องของรถวิทยุเรื่องของจักรยานยนต์นำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบช.ท่องเที่ยวก็เป็นที่ทราบนะครับว่าก็ปฏิบัติงานในสนามบิน ตรงจุดนี้ก็ถือว่าทั้งสองหน่วย ก็มีการปฏิบัติงานในในพื้นที่ตัวเองนะครับ
กลุ่มนี้เคยมีกระแสข่าวว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ขับรถนำรัฐมนตรีตรงนี้ตำรวจมีข้อมูลไหม
คงคงต้องคงต้องสอบประเด็นให้ครบทุกมิติ แต่ผมขอเรียนหนึ่งว่า ในเรื่องของตำรวจเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาว่าผู้บัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่อะไร ในวันนั้นได้เข้าเวรหรือไม่นะครับ เข้าเวรแล้วเนี่ยมาทำงานพิเศษหรือไม่ได้เข้าเวรเป็นวันพัก ตรงจุดนี้จะต้องเริ่มต้นที่ที่ตรงนี้มากกว่า
เอ่อก่อนหน้านี้แบบนี้ไหมครับหรือว่าทำเป็นประจำไหมกับกเอ่อกับการไปรับงานพิเศษแบบเนี้ยครับ
จักรยาน
เบื้องต้นเบื้องต้นยังยังยังให้การเบื้องต้นนะครับ ว่าได้รู้จักกับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ งานงานหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็แลกเบอร์กันไว้ ผู้ชายคนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องของรถเช่าเรื่องของรถที่มารับนักท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ
จักรยานยนต์ที่นำมาใช้นี่เป็นแบบเช่าซื้อหรือส่วนบุคคล
ตอนนี้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ทั้งจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์เนี่ยเป็นเป็นของส่วนตัว
เอามาติดติดตั้งสติ๊กเกอร์หรือไงฮะ
ก็มาลักษณะคือมาติดตั้งไซเรนนะครับ แล้วก็มา ติดในเรื่องของ เครื่องหมายที่เป็นราชการ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราก็มองว่าจะมีเรื่องของความผิดอาญาในฐานะที่เป็นพรบจราจรทางบก แล้วก็พรบเครื่องหมายราชการ
เข้าข่ายเรื่องของปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไหมครับเพราะว่ามีการแต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่ในการไปให้บริการแบบนี้
ตรงนี้ต้องดูแง่มุมในเรื่องของข้อเท็จจริงประกอบกันทั้งหมดครับ แล้วก็ไม่ทิ้งประเด็นคือเข้าวินัย ถ้าเกิดเข้าอาญาด้วยก็ต้องดำเนินการครับ
ล่าสุดเห็นมีการเนื่องจากมีข่าวดังในเมืองไทยอย่างเงี้ยเรามีการตรวจสอบอะไรหรือยังอะคะ
ก็ตอนนี้ผมคิดว่าทุกอย่างนะครับมันคงไม่มีความลับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกไว้เลยว่าการกระทำในลักษณะนี้ทำไม่ได้นะครับ ในเรื่องการไปนำขบวนเรื่องของการอำนวยความสะดวกกลุ่ม นักท่องเที่ยวที่ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์เลยทุกอย่างเลยทำไม่ได้ครับ
ปกติสามารถขอรถนำขบวนเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยได้ไหมฮะตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ระเบียบเนี่ยตั้งมาตั้งแต่มติครม.เมื่อกันยาสองห้าห้าสี่ สองห้าสี่สี่นะครับ แล้วก็เราได้ใช้มาตลอดโดยมีการกำชับในเรื่องของการขอรถนำขบวน ซึ่งประกอบกันด้วยสองประเด็นคือรถนำขบวนที่นำโดยปกติกับรถนำขบวนที่ขอเป็นครั้งคราว แต่ในเรื่องของการขอเป็นครั้งคราวนั้นน่ะก็ต้องเป็นลักษณะที่จะเป็น ผู้มีอำนาจก็คือในกรุงเทพคือผู้การจราจร ถ้าเกิดนอกพื้นที่กรุงเทพก็เป็นผู้การทางหลวง ในส่วนของพบตรท่านมีอำนาจพิจารณาเป็นรายๆไป จากที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะ ให้นักท่องเที่ยวส่วนตัวส่วนบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เว้นแต่ในเรื่องของแขกสำคัญของราชการ หรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ในเรื่องของการเดินทางทางราชการ แต่ในเรื่องทัศนศึกษาของเด็กนักเรียน หรือว่ากลุ่มทัวร์ที่จะมาทำประโยชน์ หรือมีผลที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไป จากการประสานงานของหน่วยราชการ เช่นกระทรวงท่องเที่ยว หรือว่ากระทรวงต่างๆ ที่ขอมาและมีเหตุผล แล้วก็ไม่ใช่บรรทัดฐานทุกบรรทัดฐานเนี่ยจะใช้เหมือนกันหมดนะครับ เพราะต้องปลอดภัยของขบวนและเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่บนถนนนะครับ เป็นหลักครับ
นอกเหนือจากสี่นายตำรวจแล้วยังมีหนึ่งสองหนึ่งสองที่ต้องเข้ามาเรียกมาสอบปากคำด้วยไหม
ครับ ตอนนี้ทางบชนนะครับ ทางบกจรได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในส่วนของผู้บังคับบัญชาที่ควบคุมกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายไว้ด้วยนะครับ เพราะจุดนี้เนี่ยก็จะมีคำสั่งซ้อนมาอีกคำสั่งหนึ่งเพื่อดูว่าได้มีการปล่อยปละละเลย หรือมีรับทราบในเรื่องของการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ในส่วนของผู้ใต้บัญชาของตัวเองอย่างไรหรือไม่นะครับ ตตมก็ก็ดูข่าวแล้วก็ได้เช็คนะครับ ไปกับทางเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็สอบปากคำไปหมด ตอนนี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ในกรณีนี้ก็ยังไม่พบในสิ่งที่เกี่ยวข้องยังไม่มีความเชื่อมโยง